สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องนะครับ หวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสวัสดีวันเช้าๆนะครับเช้านะครับเช้าวันดีนะครับวันที่16เมษายน ยังไงก็ขอให้วันนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกในตัวนั้นนะครับตัวที่ไม่ถูกนะครับก็ขอให้ลืมซื้อในตัวนั้นไปนะครับยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับในงวดวันนี้วันที่16เมษายนใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญทำทานเนาะไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกว่าเราผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับใครที่ไม่เคยถูกหวยเลยก็ขอให้ถูกในงวดนี้นะครับงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับใครที่ถูกอยู่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกนะครับถูกมากกว่างวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับเราก็มาดูนะครับสำหรับในเลขไหนมาเยอะสุดซึ่งในงวดที่แล้วนะครับออก618นะครับแล้วก็ล่างก็จะเป็นในที่ใน10นะครับ618นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน10เนาะซึ่ง นะครับเราจะนะครับ งวดที่แล้วนี่รู้สึกว่ามันจะไปออกย้อนหลังนะครับออกย้อนหลังของงวดของวันที่16นะครับเนาะเนี่ย ชุดนี้ไม่มาเลยนะครับ ไปออกย้อนหลังของงวดนี้ เนี่ยที่เลขไหนมาเยอะสุดนี่ ไปย้อนหลังของงวดของวันที่16เนาะนะครับ เนี่ย10นี่18นี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ หรือว่าในงวดล่าสุดนี่ ที่ถึงนี้หรือว่าจะเป็นในชุดนี้นะครับเนาะ เนี่ยหรือใครอยากจะตามนะครับจากในงวดที่แล้วเนาะ เนี่ยมันอาจจะมาออกในงวดวันที่16ก็ได้นะครับแต่ในงวดนี้นะมีเลขแล้วนะครับก็เลขไหนมาเยอะสุดซึ่งในงวดนี้มีเลขที่ให้มา6สูตรด้วยนะครับเนาะให้มาเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางเด้อนะครับ ขอให้เฮงรวยปังๆกันนะครับ เลขไหนมาเยอะสุดนะครับวันที่16เนาะเมษาปี65นะครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับก็จะมีนะครับก็คือ ตั้งแต่6สูตรเลยนะครับ6สูตร เด็กอย่างน้อขึ้นมาหลายแถหลายสูตรนะครับ ยิ่งให้มาเยอะนี่สูตรเลขยิ่งให้มาหลายสูตรนี่ยิ่งมันไม่ค่อยมานะครับเนาะ มักจะมาตรงน้อยๆนะครับ ให้มาหน่อยๆสูตรนี่แหละครับมักจะออก แล้วก็2สูตร อ่ะ เรามาดูกันนะครับเอา ตัวไหนก่อนนะครับเอา6สูตรเลยนะครับเนาะ เลขตัวไหนนะครับที่มา6สูตรนะครับก็หลายๆท่านน่าจะรู้แล้วแหละนะครับเป็นเลขที่ดังแล้วก็ไม่เคยออกสักทีนะครับ89นะครับ98นี่แหละมาทั้ง89ทั้ง98นี่ให้มาหลายสูตรนะครับเหลือเกินสำหรับในเลขนี้เนาะ ถึงเวลาแล้วจะออกหรือเปล่าเลขนี้ใครชอบก็นำไปจับนะครับ แต่งวดนี้ครับก็กลัวเลขมันจะออกเลขพี่เลขน้องนะครับก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ออก7887เนาะนะครับแล้วก็56เลขพี่เลขน้องนะครับ ก็ในปีนี้อาจจะออกเลขนี้ก็ได้หรือจะไม่ออกเลยนะครับ ก็สำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างใครยังไม่ได้ดูนี่ก็เข้าไปดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเดี๋ยวผม มันจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็เข้าไปดูกันนะครับโค้งสุดท้ายเน้นๆ6คู่อันนั้นก็เข้าไปดูกันนะครับอย่าพลาดเด้อนะครับเนาะ ส่วนใน5สูตรจะมีเลขไหนบ้างนะครับ5สูตรนี้มีอยู่2คู่นะครับ2คู่นี้ก็จะเป็นในที่ใน90นะครับ ก็นำไปกลับกัน90หรือจะนำไปกลับเป็น09นะครับ นี่แหละ ซึ่งมันมีอยู่ในสูตรที่เข้างวดที่แล้วที่เริ่มเข้ามา ก็คือจะเป็นในสูตรลับ ซึ่งงวดที่แล้วเข้าบนนะครับนั่นแหละสูตรลับเป็นสูตรบนนะครับ เนี่ยก็ถือว่าน่าจะถึงช่วงเวลาของเขาที่จะนะครับฉายแสงแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ เนี่ยนั่นแหละก็มาชนกันกับในสูตรนี้ มาด้วยกันเลยใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน08หรือไม่ก็80นี่แหละให้มา5สูตร ก็อยู่ด้วยกันเลยนะครับ กับ90นี่ อยู่ในสูตรลับ ยังไงก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันนะครับเนาะ นั่นแหละ5สูตรแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นในที่ใน4สูตรก็จะมีเลขนี้72หรือ27นี่แหละ มันก็มานี่แหละเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ย วันแล้วอยู่ใน3สูตรเนาะวันนี้อยู่ใน4สูตร เนี่ยเผื่อมันจะออกแบบเดิม ของงวดก่อนเนี่ย3สูตรมีคู่เดียวนะครับ3สูตรมีคู่เดียวต่อไปก็จะเป็นใน4สูตรขออภัยนะครับ4สูตรมีคู่เดียวนะครับส่วนใน3สูตรนี้มีอยู่4คู่เลยนะครับ คู่แรกก็จะเป็นในที่ใน28นะครับมาทั้ง28แล้วก็จะเป็นในที่ใน82เนาะ ก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับสำหรับในงวดนี้ 2882 หรือว่ารู้สึกว่าจะไปเข้าตรงกันกับในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตร20 ปีเนาะสูตรนี้นี่ ยังไง7กับ8เนี่ยยังไงต้องมาสักตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปจับติดกับตัวไหนนี่82นี่ยังมี80ด้วยเมื่อกี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นในเลขนี้7557เนี่ยนะครับ งวดที่แล้วก็ให้มานะครับ2สูตรเนาะนะครับ งวดนี้ให้เพิ่มมาเป็น3สูตรเลยนะครับ นี่รู้สึกว่ามีเลข2ตัวแล้วเนาะที่ ชนกัน เนี่ย57กับ72นี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเลขนี้นะครับ3สูตร8558ไปทะเบียนรถนะครับเนาะ583ก็ขอให้เลขเนี้ยนะครับมาเหมือนในปีที่แล้วนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะ3คู่แล้วนะครับต่อมาก็อีก คู่หนึ่งก็จะเป็น76นั่นแหละนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับ3สูตรครบแล้วเนาะนะครับอันนี้มาทั้ง7667เนาะก็ลองนำไปกลับกันนะครับส่วน2สูตรมีคู่เดียวนะครับ2สูตรมีคู่เดียวก็จะเป็นเลขนี้ เลขพศใหม่นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะครบหมดแล้วเนาะเลขไหนมาเยอะสุด ก็แคปหน้าจอกันนะครับ1 2 3นะครับเฮงๆรวยๆเด้อนะครับเนาะ หรือจะลองมาเอาในชุดนี้ก็ได้นะครับ แต่มันมีคล้ายๆกันอยู่3คู่เนาะคู่นี้คู่นี้แล้วก็คู่นี้ เนี่ย เผื่อมันจะเหมือนในงวดที่แล้วเนาะนะครับ เนี่ย มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ งวดที่เลขไหนมาเยอะสุด ของวันที่16มีนาเนาะ ในงวดนั้นนะครับ ในงวดนั้นก็มาเหมือนกัน มาในที่ใน2สูตรเนาะรู้สึกว่ามันจะมาใน3สูตรแล้วก็2สูตรเนาะมันไม่ค่อยไปเข้าในเลขที่มันมาเยอะปีงวดนี้นี่แหละนะครับ ไม่ใช่ งวดนี้มันมาออกงวดต่อไปเนาะนะครับนั่นแหละนะครับเนาะมีเข้าแค่3สูตรกับ2สูตรนั่นแหละนะครับ นะครับยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีถูกหวยถูกรางวัลที่1นะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับเนาะใครที่ไม่เคยถูกเลยก็ขอให้มาถูกในงวดนี้แหละนะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ